เจอเพื่อนเก่าครับเดินทางกับปอเจริญทรัพย์ครับวันนี้ กลับมาบ้านครับจะไปกำแพงครับ ระหว่างทางครับ ฝูงจรวดทางเรียบครับ กี่แรงนะเสีย กี่แรงนะตัวเนี้ย แรงม้าเท่าไหร่นะ
220
220ครับแต่เกียร์ไม่ใช่นะครับดูเกียร์ครับดูเกียร์12 speed ครับ เข็มไม้ยังขึ้นไหม
ไม่ขึ้นขึ้นแต่วัดรอบ
เที่ยวเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่วินไอ้ไปถึงนี่ได้ลองเลยไหม
ไหน
ไปถึงได้ลองเลยไหม
ขึ้นเลย
กี่ชั่วโมงได้ถึงเนี่ย
ได้ พอชั่วโมงก็ถึงแล้ว
แม่วงนะ
เออ
โอ้โห
โลกไปเหยียบปั๊บเดียวถึง
รถเราเองอย่างเงี้ยไม่มี GPS ใช่ไหม ไม่หมายถึงว่าจำกัดความเร็ว
เออ รุ่นนี้มันแล้วแต่รุ่น GPS อ่ะ รุ่นนี้ไม่เห็นจำกัดสักที
ถ้าเข็มไม้มีก็ประมาณเท่าไหร่วะตอนนี้80
80 80ทะลุอ่ะ
80รถใหญ่นี่ก็รถเล็กก็ประมาณ120 130
น้อย
ด่วนน้อยสดครับสหายเก่าครับเคยร่วมงานกันมาครับ ตอนนี้ผมแยกทางแล้วครับ <laughs> ไม่ดังแล้วครับจนครับ
เหตุการณ์มันพาให้แยก
เหตุการณ์มันพาให้แยกครับ จนแล้วต้องดิ้นรนครับ แต่ก็เจอกันเหมือนเดิมครับ